ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับทุกคนแล้วก็จะทำการแนะนำนะครับทุกคนแนวทางนะครับการอัพค่าพลังของนักเตะแพ็คใหม่นะครับทุกคนหรือว่าตำนานแพ็คใหม่นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครนะทุกคนค่าพลังเวทตันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับทุกคนแล้วก็อัพยังไงกันบ้างให้ค่าพลังสูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับทุกคนก็ทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการแนะนำนะครับทุกคนแนวทางการอัพค่าพลังนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับสำหรับตำนานแพ็คใหม่ที่พูดถึงก็คือนี่ทุกคนเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทุกคนนี่เลยทุกคนก็คือเป็นแพ็คของ Epic Spain Elite Attacker นะครับนำทัพโดย S.Eto'o จาก FC บาร์เซโลนานะครับ Bojan Krkic จาก FC บาร์เซโลนาคนแล้วก็เฟอร์นันโด Morientes จากเรอัลมาดริดนะครับก็มาดูในส่วนแนวทางการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มมาที่คนแรกครับทุกคนมีมาแนะนำให้ทั้งหมด 3 แนวทางเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Bojan Krkic นะครับตำแหน่งของปีกขวานะครับก็มีค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 103 1 รูปแบบนะครับแล้วก็ 102 อีก 2 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับและก็รายละเอียดค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็ไปอัพตามแบบนั้นได้เลยนะครับก็มีมาแนะนำให้ 3 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Bojan Krkic นะครับก็คือสูงสุดนะครับทุกคนอยู่ที่ 103 นะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นเฟร์นันโด Morientes นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากเรอัลมาดริดนะครับค่าพลังสูงสุด 103 ทั้ง 3 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับก็แบบนี้ครับทุกคนในส่วนของรายละเอียดค่าพลังก็คือประมาณนี้เลยนะครับอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนหรือว่าอยากได้สไตล์แบบไหนเน้นตรงไหนก็สามารถอัพตามได้เลยนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost ก็คืออยู่ที่ 103 นั่นเองนะครับต่อมาคนสุดท้ายคือ S.Eto'o นะครับบอกเลยว่าเป็นค่าพลังที่สูงมากๆนะครับ105 ทั้ง 3 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับก็นี่ทุกคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับสำหรับรายละเอียดของ S.Eto'o ก็ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเดิมว่าทุกคนชอบแบบไหนอยากเน้นตรงไหนก็สามารถอัพตามนั้นได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 105 นะครับสำหรับ S.Eto'o ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่เปิดได้แล้วก็สามารถอัพตามที่ไล่เรียงไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.